สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีคชั่นเรื่องโฮลิมิยาพีซตอนที่5ค่ะ,ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความฟินของคู่พระนางโฮลิมิยานะคะพระเอกอย่างโฮลิมิยาเนี่ยก็คือมาทั้งป้อนส้มดูดนิ้วเรียกได้ว่าเสียอาการกันไปหมดเลยนะคะทั้งโฮลิทั้งคนดูแล้วเหมือนคนดูจะอาการหนักกว่านางเอกด้วยซ้ำ <c oughs> <c oughs> คือแบบเมื่านี่ถึงคราวเขาจะแบบ ลุกแรงนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยแบบปกติเห็นแบบหิมหิมเจียมเจียมดูขี้กลัวเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของครอบครัวโฮลีกับครอบครัวเซ็นโกคุเนาะก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์คือเหมือนกันตั้งแต่รุ่นพอ่อยันรุ่นลูกไม่ต่างกันนะคะสำหรับตอนนี้ก็เห็นชื่อเรื่องมาแวบๆน่าจะเกี่ยวกับชูเนาะเขานับสกุลอิอุระใช่ไหมอิอุระชูจอมวยวายประจำห้องเสียงดังที่สุด ในโรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ไปกาเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ let's อ o เป็นเรื่องราวของคู่พี่น้องคู่นี้นะคะ <c oughs> ห่วงน้องสาวเหมือนกันนะเราอ่ะ การชัดมากเอา้าไปไหนแล้ว <c oughs> ไม่สนใจเรื่องความรักของน้องหรอก

ถึงขั้นบอกว่าไม่ต้องรีบกลับเนี่ย จะปล่อยให้อยู่ ido, <laughs> กับเพื่อนเพื่อนคเอาจริงๆถ้าไม่บอกเข <laughs> าอาจจะไม่กลับมาก็ได้นะโอ <laughs> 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 เอาจริง ก็ถ้าไม่อยากพี่กลับมาก็ไม่ควรบอกเปล่าทั้งที่แบบพี่เขาก็แสดงอาการไปโอเคตั้งแต่เมื่อวานแล้วถึงจะแบบแสดงออกแบบอ้อมๆก็เหอะก็อย่าบอกสิ ไม่ได้ยินเสียงอ่อดเลยเออใครใช้ดาบกันเน่เอาไก็ทั้งคู่นั่นแหละใครหยิบก่อนก็ไม่รู้เนี่ย ยุกไหนเนอะอเขาปิ้งคุณพ anyway)> ี่ชายไปแล้วแหละ คือเขามาบ่อยก็เพราะชูแต่ชูก็อยู่บ้านบ่อยเพราะไม่อยากให้อยู่กับน้องสาวากำลังดีเลยกับฉัน นี่มันห้องนั่งเล่นนี่ อืมยิงตัวใครออกเข้ามาใหญ่คือไม่ได้แบบให้มาอยู่เพื่อขัดขวางตัวเองนะแต่อยู่แล้วแบบกิตาลาสนใจแต่พี่ชาย เขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงอยู่แล้วหรือเปล่าีคนที่เขากลับกลับบ้านด้วยกันประจำก็อาจจะแบบแค่เพื่อนนอะ <c oughs> <c oughs> อาจจะไม่เกี่ยวหรอกต่อให้หน้าเหมือนกันแต่ชอบผู้หญิงก็คุยกับผู้หญิงสิเอะ

やがまいと。 ชอบฉันไม่ก็ไปก็ต้องไปดูว่าปกติเขาชอบผู้ชายอยู่แล้วเปล่าล่ะ ไม่ได้แปลว่าต้ไปตอบรับเขาหรือเปล่า จะต้องมีแฟร์ไม่เห็นต้องมีก็ได้ี่ตื่นใจ เ <laughs> ออไม่ใช่ค่ะฉันเนอ,องการลงทเปลี่ยน สายกันไปหมด <laughs> ขนาดสายนะโอเค <laughs> เขาสาบอกมาเร็วจัง <log an sounds> จ้องจองซื้ออะไรกันคะ งงแล้วไปทางโู้นตรงไปทางตรงข้าพอดี้ไทำไมต้องหันมาถามย้ำกระชูด้วย ha <laughs> ไม่ใช่เวลา โอ้ยครูน่าจะเออนั่นสิกลัวครูมากกว่า Yeah. <laughs> สนุกเพราะตัวเองได้แก้เขาไงเหมือนน้องเขาพยายามตีซีมากกว่า อยากจะรู้บ้ะไม่รู้เหมือนกันค่ะตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับชูแบบเต็มๆเลยเนาะก็คือก็แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรดีอะบัลลุมมาตุ้มอยูเหมือนกันนะก็คือน้องสาวชอบเพื่อนผู้ชายคนนี้แต่เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็มา ปิ้งชูเขาปิ้งไหมหรือแค่แบบปรับปลืม้มแต่คือน,น้องเขาก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่อยอยู่เหมือนกันนะแบบจังหวะแบบเข้าไปดึงชายเสื้อเนี่ยคือคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเจอกันที่บ้านขนาดไหนแล้วแต่ด้วยปฏิสัมพันธ์อนะมันก็ไม่ได้แบบไม่รู้ดีหรือเขามองว่ามันมันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ เอ้ยกล้าไปแบบดึงเสื้อแบบนั้นหรือเปล่ามันก็ดูแบบมันก็ดูอ่อยอยู่อะเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซับซ้อนเนาะเออคือแบบคือเหมือนโมโตโก,โกเองเขาก็แบบพอดูออกแหละก็แบบคิตาฮาละก็อาการชารัดขนาดนั้นแบบนั่งมองชูแบบตามไปก็พริบเลยนะแบบคือโมโตโก,โกคือใครไม่สนใจแล้วเหมือนก็รับรู้ได้ว่าอืมโอเค ความสนใจเราไม่ตรงกันแล้วแหละเราก็ยังคิดว่าแบบเออที่เพื่อนแบบเพื่อนผู้หญิงที่ว่ากิตาหัลักกลับบ้านด้วยกันเพื่อนอาจจะแบบเป็นแค่เพื่อนสนิทเฉยๆก็ได้เออแบบไม่ได้คิดอะไรกันนะคือประเด็นคือเราก็ต้องไปดูไงว่าแบบกิตาหลลักเขาแบบชอบผู้ชายอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะเรามองว่าถ้าเป็นแค่เพราะว่าชูหน้าเหมือนโมโตโกะแต่ถ้าเขาไม่ได้ชอบผู้ชายอะเขาก็ต้องสนใจโมโตโกะมากกว่าสิจริงไหมไม่ใช่แบบอยู่ๆไปชอบชูหรอ ทั้งที่ก็น่าเหมือนกันขนาดนี้ก็แสดงว่าเขาก็ต้องแบบสนใจผู้ชายอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้คนะ่ะแต่ชูก็คือแบบหนีสุดฤทธิ์คือก็เข้าใจนะว่าแบบเหมือนน้องเขาก็มีความตื้อนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ชูก็เลยแบบกลัวๆแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ต้องไปไปตอบรับอะไรน้องเขาก็ได้แต่ในเมื่อน้องเขาแบบตอบอะไรที่น้องเขาไม่ยังไม่ได้แบบเฮ้ยพี่ครับแบบ ผมแบบอยากได้มากกว่านี้ก็แบบก็แบบพยายามรักษาระยะห่างเป็นพี่น้องไปก่อนก็ได้เนาะค่ะก็เรียกได้ว่าอลมานส่วนเพื่อนๆนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอยากจะแกป้งชูอย่างเดียวอยากจะเจอแบบเอ้ยเพื่อนน้องสาวที่ชอบชูเพ้่ก็เป็นเด็กผู้ชายเอาจริงมันก็แบบไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกเนาะแต่ว่า เรื่ความที่ชูเขาก็บเฮ้ยฉันชอบผู้หญิงอย่ามายุ่งกับฉันเนาะก็ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ใน่น่ะคตมันจะเป็นยังไงหรือเปล่านะหรือวก็มีแค่นี้แหละน้องชิตาลักก็แอบชอบชูต่อไปนะคะไม่รู้จะชอบหรือปลื้มกันแน่ก็ไม่รู้เนาะก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของชูนะคะแบบชีวิตรักกัน วุ่นวายเรื่องแฟนกับสิ่งมัไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนาะคือแค่แบบไม่อยากคนมาจีบก็ต้องมีแฟนแล้วว่ามันเหตุผลมันดูแบบมันไม่จําเป็นอะเออนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพลงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย